สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเลยและจังหวัดใกล้เคียงที่ให้ความสำคัญสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารการแถลงข่าวจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 ของจังหวัดเลย และก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ได้กรุณานะครับเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดนะครับทั้งสัญญาณภาพและสัญญาณเสียงเพื่อน้องประชาชนนะครับได้รับฟังการแถลงข่าวสำหรับสาระในวันนี้นะครับในวันที่ 3 มิถุนายน 2564 นะครับกับผมนายผดุงศักดิ์ หาญปรีชาสวัสดิ์รองผู้การจังหวัดเลยและท่านผู้ช่วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดคือท่านอภิชาติ สบู่แก้วรับเป็นผู้แถลงข่าว
สำหรับสถานการณ์ของจังหวัดเลยนะครับ วันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่ทั้งสิ้น 4 รายครับ รวมผู้ป่วยสะสมตั้งแต่ 1 เมษายนเป็นต้นมานะครับ 92 ราย ผู้ป่วยหายแล้ว 84 ราย ยังคงรักษาตัวอยู่รวมทั้งรายใหม่นี้รวมเป็น 7 รายนะครับ เสียชีวิตวันนี้ไม่มีนะครับ แต่เรามีเสียชีวิตมาแล้ว 1 ราย นะครับ วันนี้ไม่มีผู้ป่วยจำหน่ายกลับบ้าน นะครับ เรายังคงต้องดูแลผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอยู่ที่ต้องติดตามอยู่ 50 รายนะครับ ผมขออนุญาตรายงานผู้ป่วยซึ่งพบในวันนี้จำนวนทั้งสิ้น 4 รายนะครับ เริ่มจากรายที่ 89 นะครับ เป็นผู้ป่วยหญิงนะครับ อายุ 67 ปี อาชีพขายสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยสถานที่ขายคือที่กรุงเทพมหานคร นะครับ จากการสอบสวนโรคเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงของผู้ป่วยรายที่ 88 นะครับ ภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านโนนผาพุงพัฒนา ตำบลเขาหลวง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยนะครับ ตรวจหาเชื้อเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 64 นะครับ ก็ผลการตรวจก็พบเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ ประวัติเสี่ยงคือไปขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่กรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการระบาดดังที่ทราบ อยู่แล้วนะครับ ผู้ป่วยรายนี้นะครับ จากข้อสันนิษฐานของทีมสอบสวนโรคซึ่งวิเคราะห์แล้วนะครับว่า อาจจะเป็นผู้แพร่เชื้อให้กับรายที่ 88 บังเอิญว่าเราตรวจพบเชื้อรายที่ 88 ก่อนนะครับ จากการสืบประวัติก็ รายนี้มีอาการป่วยเริ่มต้นก่อนรายที่ 88 นะครับ อาการป่วยของเขาก็มีอาการไข้ ไอ มีเสมหะเจ็บคอ มีน้ำมูกถ่ายเหลวหายใจลำบากนะครับ โดยเริ่มป่วยตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคม 64 ที่ผ่านมานะครับ ปัจจุบันก็ รับไว้รักษาตัวที่โรงพยาบาลเลยนะครับ ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจำนวน 22 รายครับอยู่ในพื้นที่ของอำเภอวังสะพุง 17 รายส่งตรวจหาเชื้อเมื่อวันที่ 2 และก็รวมถึงวันนี้นะครับไม่พบเชื้อ 3 รายรอผล 14 รายแล้วก็อยู่ที่กรุงเทพมหานครและนครปฐมอีก 5 รายนะครับโดยเราได้แจ้งเจ้าตัวให้ไปรับการตรวจแล้วนะครับ
การฉีดวัคซีนของจังหวัดเลยนะครับก็จะเป็นเหมือนกับทุกจังหวัดนะครับที่รัฐบาลได้กำหนดคือพร้อมกันในวันที่ 7 มิถุนายน 2564 นะครับจะเป็นการดีเดย์พร้อมกันทั้งหมดขณะนี้วัคซีนที่จังหวัดเลยได้รับการจัดสรรนะครับเราได้รับการจัดสรรในการที่จะฉีดให้กับ พี่น้องประชาชนที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับระบบการจัดสรรผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าได้มีการเปลี่ยนแปลงระบบการจัดสรรจากเดิมเนี่ยจะจัดสรรมาเป็นรายเดือนนะครับปรับมาเป็นการส่งมอบเป็นอาทิตย์ นะครับในอาทิตย์แรกที่เราจะเริ่มต้นคือวันที่ 7 มิถุนายนเนี่ยนะครับเราได้รับการจัดสรรทั้งหมด 3,600 โดส นะครับเป็นแอสตราเซเนกานะครับแล้วก็จะมีซีโนแวคเพิ่มเติมมาให้อีกประมาณ 600 นะครับ ทั้งหมดจะมีการกำหนดพื้นที่ของการฉีดนะครับเป็น 15 จุดหมายถึงว่าในแต่ละจุดก็คือโรงพยาบาลประจำจังหวัดหรือโรงพยาบาลประจำอำเภอ 14 แห่งและอีกหนึ่งแห่งจะเป็นการฉีดนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนที่นะครับหอประชุมอำเภอเมืองเลยนะครับนี่ก็ขออนุญาตนำเรียนทีนี้ในส่วนของการจัดสรรที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็ขออนุญาตพอดีผมได้รับการประสานจากทางโรงพยาบาลจังหวัดเลยนะครับได้แจ้งข้อมูลนะครับ เพื่อที่ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนิดนึงว่าเนื่องจากว่ามีการปรับระบบการส่งมอบนะครับวัคซีนนะครับโดยการส่งมาเป็นสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละ1ครั้งทำให้จำนวนวัคซีนที่ได้รับการส่งมาเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในสิ่งนี้เนี่ยเนื่องจากว่าทางโรงพยาบาลจังหวัดเลยเราเนี่ยนะครับเราได้แจ้งนะครับมีจดหมายหรือมีหนังสือเนี่ยแจ้งนะครับใบนัดให้กับท่านที่ลงทะเบียนนะครับเพื่อต้องการอำนวยความสะดวกแต่เมื่อมีระบบของการจัดสรร วัคซีนเปลี่ยนนะครับการจัดสรรวัคซีนลงพื้นที่ต่างๆก็จะต้องเปลี่ยนไปด้วยเพราะฉะนั้นทางโรงพยาบาลเลยนะครับ จังหวัดเลยเนี่ยก็เลยแจ้งนะครับขอความร่วมมือจำพันว่าจะขอยกเลิกใบนัดเดิมนะครับที่ได้มีการกำหนดการฉีดวัคซีนเข็มที่1ให้กับพี่น้องประชาชนที่จะลงทะเบียนนะครับออกไปก่อนนะครับและนะครับในระบบของการฉีดวัคซีนนั้นขณะนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับได้ วางระบบนะครับให้มีการประสานงานระหว่างนะครับทางอำเภอนะครับโดยท่านนายอำเภอและสาธารณสุขอำเภอกับทางท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลในการจัดลำดับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อ กำหนดการในการฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับก็จะมีการเมื่อเรายกเลิกในเรื่องใบนัดเดิมไปแล้วเนี่ยทางโรงพยาบาลเลยในส่วนโรงพยาบาลเลยหรือโรงพยาบาลอื่นๆก็จะมีการแจ้งกลับไปให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับนะครับการ จัดสรรในเรื่องของการกำหนดการฉีดวัคซีนนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้ท่านนะครับจะได้ไม่เกิดความสับสนนะครับก็ขออนุญาตแจ้งทั้งนี้นะครับในส่วนของโรงพยาบาลเลยเนี่ยนะครับหากท่านมีข้อสงสัยนะครับก็สามารถสอบถามนะครับได้ที่หมายเลข042 862 123ต่อ1002นะครับหรืออีกหมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลข061 026 0717นะครับ